ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ 3T MLC นะครับวันนี้ ในช่วง 3T Mobile Service นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน หน้าจอนะครับแล้วก็ แบต iPhone 8 นะครับผม ก็วันนี้ถ่ายเองนะครับ ขออนุญาตที่จะถ่ายให้เป็นช่วงๆนะครับ ช่วงแกะนี่อาจจะถ่ายให้ไม่ได้นะก็อาจจะแกะเสร็จแล้วค่อยถ่ายให้นะครับตอนนี้ผมก็ได้แกะออกมาเลยนะครับก็จะแยกเป็น2ส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนหน้าจอนะครับผม แล้วก็นี่ส่วนแบตเตอรี่นะ ตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเริ่มอันที่ง่ายที่สุดนะครับคือตัว แบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่นี้ จะค่อนข้างง่ายนะครับก็แค่แกะซ็อกเก็ตตัว ล็อกแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับออกมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับถอดแผ่นนี่นะครับแผ่นล็อกซ็อกเก็ตนะครับ ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็แกะแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ใหม่ นี่นะครับ เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ครับก็ได้แกะแบตเตอรี่ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็ได้แกะออกมานะครับลูกค้าไอ้ส่วนใหญ่นะครับเราต้องดูนะครับ ไอ้ตัวล็อกนี่นะครับข้างๆนี่นะครับนี่ที่หลุดออกมานี่นะ ส่วนใหญ่มันจะทำให้หน้าจอคลอนนะครับ นี่คือการเครื่องที่ผ่านการใช้ มาค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่นี่ให้เขานะครับ ตัวล็อกจอนะครับกิ๊บล็อกจอ แล้วก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับพอเสร็จจากนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัว หน้าจอนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนที่จะใส่ อะไหล่จอนะครับนี่นะครับผมก็จะแกะเริ่มแกะที่ปุ่มโฮมก่อนนะครับนี่นะครับมาติดตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวปุ่มลำโพงตรงนี้นะ แล้วค่อยไปใส่นะครับแล้วก็จะลองเครื่องนะครับ ว่าหน้าจอติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราก็จะได้ใส่ซ็อกเก็ตปุ่มโฮมเสร็จแล้วนะนี่นะครับ นี่นะครับอาจจะไม่ชัดนะ นี่ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะได้ แกะตัวนี้นะครับนี่นะครับ เป็นลำโพงนะครับ นี่นะครับเราก็ติดตั้งปุ่ม ติดตั้งลำโพงนะครับ อันเก่านะครับ แล้วก็ปุ่มโฮมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแต่ประกอบแล้วก็ทดลองเครื่องดูนะครับเปิดดูนะครับ นี่นะครับติดนะครับ แต่เครื่องบอกว่าให้เสียบสายชาร์จนะครับ แบตเตอรี่อ่อนนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเปิดนะครับ หน้าจอดูนะครับว่าติดหรือเปล่า นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ จริงๆผมเปิด ชาร์จไว้ น่าจะได้หลายชั่วโมงแล้วครับ ก็ตอนนี้แบตก็เริ่ม น่าจะได้เท่าไหร่ 78% นะครับ ก็ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ